สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมกลับมาบ้านที่อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตร นะครับขณะนี้ผมอยู่ที่วัดทรงธรรมฮะ วัดทรงธรรมนี่เป็นวัดเก่าแก่ดั้งเดิมนะที่ผมอยู่มาตั้งแต่เด็ก คือไม่ได้อยู่นะครับ <laughs> คือมาทำบุญนะครับแล้วก็บ้านผมเนี่ยอยู่หลังวัดไปเนี่ยไม่เกิน ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร นะครับเดี๋ยววันนี้พาพี่น้อง มาไหว้พระที่วัดทรงธรรมกันครับ วิหารหลังเล็กนี่เป็นมีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับแล้วก็พระพุทธรูป ตรงนี้เป็นพระพิฆเนศครับพี่น้องครับ ปางประทับสิงห์ห้าเศียร ปางเหลัม พระคณปติ มีความสวยงามมากครับ ห้าเศียรประทับสิงห์ ตรงนี้เป็นประติมากรรม พญานาคห้าเศียรครับพี่น้องครับ มีลูกแก้วอยู่เบื้องหน้า นะครับพญานาคห้าเศียรก็แผ่พังพาน นะเพื่อปกป้อง ลูกแก้ว ที่มีความสวยงามนั่นเอง มีพันไม้มากมายครับพี่น้องครับ สุดจะเจียระไนนะครับว่ามีต้นอะไรบ้าง นะครับส่วนประติมากรรมต่างๆนะที่ผมพาพี่น้องไปดูเมื่อสักครู่นี้ นะครับก็มี อยู่สองอย่างด้วยกันที่มีความน่าสนใจ นะครับก็คือ พระพิฆเนศปางห้าเศียรประทับสิงห์นะครับแล้วก็ มีพญานาคห้าเศียรแผ่พังพานปกป้อง ลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์อยู่นั่นเองครับพี่น้องครับ ต้นโพต้นนี้ก็เป็นต้นโพเก่าแก่ตั้งแต่ผมยังเล็กๆอยู่วิ่งเล่นใต้ต้นโพปัจจุบันนี้ก็ยังยืนต้นอยู่ครับพี่น้องครับด้วยความแข็งแรง อายุก็คงไม่ต้องนับแล้ว ว่าอายุเท่าไหร่กันแน่ นะครับส่วนศาลาการประเรียนหลังนี้ เป็นศาลา การประเรียน ที่สร้างบูรณะ ครอบหลังเก่าเอาไว้ นะครับส่วนวิธีการทางวิศวกรรมเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ทำอย่างไรนะจะเป็นการบูรณะใหม่ทั้งหลังหรือว่าบางส่วนใช้ไม้ครอบลงไป อันนั้นก็สุด ที่จะบรรยายให้พี่น้องได้รับรู้นะครับแต่สิ่งที่พี่น้องเห็น อยู่เบื้องหน้านี้ ในสถาปัตยกรรม มันมีความงดงามเหลือเกิน นะครับกับวัดทรงธรรม แล้วพบกันใหม่ต่อไปกับ Suanpin Sriracha ครับ สวัสดีครับ